สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนการไปในเรื่องของ หลักการหาข้อมูลการตลาดแล้วก็ประเภทและแหล่งข้อมูลการตลาดนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมารู้จักเครื่องมือรวบรวมข้อมูลนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลการตลาดมีด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะคะ ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วก็เอาข้อมูลมาศึกษา แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลประถมภูมินะคะ จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกตทดลองแล้วก็สำรวจนะคะ การที่เราจะเลือกใช้วิธีใดในการเก็บข้อมูลนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะคะ งบประมาณค่าใช้จ่าย ระยะเวลาในการเก็บข้อมูล แล้วก็จำนวนพนักงานที่จะลงไปปฏิบัติการเก็บข้อมูลนะซึ่ง การหาข้อมูลการตลาดนั้นนะคะ นิยมที่จะใช้การเก็บรวบรวมข้อมูลแบบประถมภูมิมากกว่าแบบทุติยภูมินะคะ เรามาดูรายละเอียดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ วิธีที่ 1 การเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมินะคะ จะใช้วิธีการไปคัดลอกจากเอกสารรายงานจากแหล่งต่างๆนะคะ ที่เช่นพวกห้องสมุดหรือว่าหน่วยงานของราชการองค์กรธุรกิจ มูลนิธิหรือสมาคมอะไรต่างๆนะคะ แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ แล้วก็เก็บไว้ เก็บข้อมูลนั้นไว้ ถึงเวลาก็นำเอาออกมาค้นคว้าได้ตลอดเวลา พอเราต้องการที่จะศึกษาข้อมูลเราก็ไปเอาข้อมูลนั้นออกมาใช้ได้ตลอดเวลานะคะ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลวิธีที่ 2 ก็คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลประถมภูมินะคะ วิธีนี้จะแบ่งวิธีการออกเป็น 3 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ การสังเกต การทดลองแล้วก็การ สำรวจนะคะ การทดลองก็จะทำในห้องปฏิบัติการหรือว่าในสนาม วิธีการสำรวจก็ จะทำโดยการไปสัมภาษณ์ ไปสอบโทรไปสอบถามทางโทรศัพท์ หรือว่าส่งแบบสอบถามไปทางไปรษณีย์นะคะ วิธีแรกเนี่ยวิธีการสังเกต จะเป็นวิธีการที่ เราจะส่งผู้ปฏิบัติการของเรานะคะ ส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปจัดเก็บข้อมูลโดยการไปเฝ้าดูพฤติกรรมต่างๆของผู้บริโภคโดยตรง ก็คือไปนั่งเฝ้านั่งดูเสร็จแล้วก็จดบันทึกสิ่งที่มองเห็นเอาไว้ในแบบฟอร์มที่เราได้ออกแบบไว้ในแบบฟอร์มที่บริษัทกำหนด แล้วก็ มันจะเป็นวิธีการที่เราลงไปดูด้วยตาของเราเอง ด้วยตาของผู้เก็บข้อมูลนะคะ ด้วยเจ้าหน้าที่ และพอเห็นเหตุการณ์แล้วก็จดบันทึกเหตุการณ์นั้นไว้ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการสังเกตเนี่ยจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ตัวเจ้าหน้าที่ที่ลงไปสังเกตว่าเขารับรู้ได้แค่ไหน เขามีทัศนคติหรือว่ามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน วิธีนี้ส่วนใหญ่จะนิยมใช้กับการสังเกตพฤติกรรมของการซื้อสินค้า การขายสินค้าในร้านค้า หรือว่า เก็บข้อมูลจำนวนครั้งในการซื้อ คือซื้อกี่ครั้งซื้อจำนวนครั้งต่อการซื้อซื้อกี่ครั้งเดือนนี้ซื้อกี่ครั้งต่อวันต่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นการสังเกตแบบที่ผู้สังเกตไม่รู้ตัวทำให้ได้ข้อมูลตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด ก็คือเราไปเฝ้าดูพฤติกรรมเขาแล้วเราก็จดบันทึกตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดไว้ โดยไม่ใช่ว่าจะให้เขารู้ตัวก็คือไปนั่งเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ แบบนี้มันจะทำให้ได้ข้อมูลแบบ เป็นจริงมากกว่าการเอาแบบสอบถามไปยื่นให้เขาทำนะคะอ่ะ วิธีที่สอง ที่ใช้นะคะ นอกจากสังเกตแล้วก็คือวิธีการทดลอง วิธีการนี้อย่างที่บอกมันคือการทดลอง แสดงว่าจะต้องลงมือปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะปฏิบัติแล้วทำการบันทึกผลจากการปฏิบัติการนั้นโดยตรง ซึ่งการทดลองก็จะมี การทดลองในห้องปฏิบัติการ เช่นการทดสอบปฏิกิริยาต่างๆของสารเคมีอะไรเหล่านี้ หรือแบบที่สองคือการทดลองแบบลงมือปฏิบัติจริงหรือในสนามออกการทดลองในสนามอย่างเช่น การทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ของเครื่องดื่ม ว่ายอดขายเป็นยังไง ผลการทดสอบก็จะเอาผลการทดสอบไปใช้โฆษณาอีกทีหนึ่งก็คือเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เอาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยไปให้ ผู้กลุ่มตัวอย่างนะคะเอาไปให้กลุ่มตัวอย่างทดลอง แล้วก็บันทึกผล วิธีการทดลองเนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลการ ตลาดที่ไม่เหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นการทดลองเพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยที่เราต้องการศึกษา ก็คือจะมีตัวแปร ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับปัจจัยอื่นๆที่อยู่ในสถานการณ์นั้นๆ จะต้องมีการควบคุมไว้คงที่ แต่อันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราต้องการทดสอบผลการใช้สื่อโฆษณา เราปล่อยโฆษณาออกไปแล้ว เราอยากรู้ว่าโฆษณาตัวนี้มันมีผลต่อยอดขายของเราไหมอ่ะปัจจัยที่เรากำหนดว่าเราจะศึกษาก็คือสื่อโฆษณาที่เราปล่อยออกไป ตัวโฆษณาที่เราปล่อยออกไปว่าโอเค เราจะทำยอดขายนะ แล้วเราปล่อยโฆษณาตัวนี้ไปดูซิว่ายอดขายสินค้าของเรามันจะเพิ่มขึ้นไหมหลังจากมีโฆษณานี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราปล่อยออกไป ปัจจัยที่จะต้องศึกษาก็คือสื่อ ปัจจัยอื่นๆที่มันจะต้องคงที่ก็ได้แก่ เทศกาลการขายสินค้า พนักงานขายราคาสินค้า หรือว่าการเชียร์สินค้า อันนี้คือปัจจัยอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะ การทดลองโดยกำหนดปัจจัยอื่นๆให้คงที่เนี้ย อาจจะได้ข้อมูลผิดไปจากข้อเท็จจริง บ้างนะคะ ประกอบกับการทดลองทุกครั้งเนี่ยมันจะมีตัวบุคคลเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทดลอง ถ้า เราให้ตัวบุคคลเป็นหน่วยการทดลอง รู้ตัวว่าคนนี้รู้ตัวว่า มีการทดลองอยู่ พฤติกรรมที่แสดงออกมันจะผิดจากธรรมดา จึงต้องมีการแก้ไขเพื่อ ไม่ให้ข้อมูลที่จึงต้องแก้ไขให้ข้อมูลที่ได้มันถูกต้องนะคะ โดยที่ไม่ให้กลุ่มผู้ทดลองรู้ตัว หรือเราอาจจะกำหนดสภาพแวดล้อมของตลาด ที่เราจะทดลองเนี่ยภายใต้วิธีการควบคุมที่เหมาะสม อย่างเช่นทดลองกับกลุ่มตัวอย่างหลายๆกลุ่มที่มันมีลักษณะเหมือนกันเพื่อทำการเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้นหรือทดลองหลายๆเหตุการณ์กับหลายๆกลุ่มตัวอย่างเลือกกลุ่มตัวอย่างที่มันใกล้เคียงกันแล้วการทดแล้วก็ วิธีการที่จะใช้ทดลองให้มันมีความสัมพันธ์กับสินค้าที่จะใช้ทดลองนะคะเพราะว่าการทดลอง เหล่านี้มันเป็นการทดลองที่อยู่ภายใต้บุคคล เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็คือถ้าอย่างเราเนี้ยรู้ว่า เขาเอานี้มาให้เราทดสอบนะแล้วมันจะเขามีกล้องให้เราถ่ายเขาจะถ่ายเราอ่ะเขาจะถ่ายกล้องจับไว้ตลอดเวลาเรารู้ตัวพฤติกรรมที่เราแสดงออกมามันก็จะไม่เป็นธรรมชาติผลการทดลองก็จะผิดพลาดไปแต่ถ้าเขาใช้กลุ่มตัวอย่างแบบที่ไม่ให้รู้ตัวเป็นเหมือนเรียลลิตี้เอากล้องไปติดตามไว้แต่ว่า คนที่โดนจับตาดูเขาไม่รู้ตัวแบบนี้เราจะได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความจริงมากกว่านะคะวิธีต่อมาคือการสำรวจนะคะการสำรวจเนี่ยเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการใช้คำถาม ใช้ คำถามสอบถามจากตัวอย่างเพื่อเก็บรวบรวมข้อเท็จจริงความคิดเห็นความชอบ ซึ่งวิธีการสำรวจแบบนี้มันจะทำให้ ผู้เก็บข้อมูลได้รับข้อมูลที่ ถูกต้องตรงกับความจริงโดยมีเครื่องมือที่สำคัญก็คือแบบสอบถามนั่นเองนะคะแบบสอบถามเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วยการอีก3วิธีก็คือ 1. การเก็บรวบรวมโดยการสัมภาษณ์ 2. แบบสอบถามทางไปรษณีย์ 3. ถามทางโทรศัพท์เหมือนที่อาจารย์แจ้งไว้ในนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบที่ 2 ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมินะคะ ในการที่จะออกไปปฏิบัติงานเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เราก็จะต้องมีเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยในการให้การปฏิบัติงานสะดวก แล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่ง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันก็คือ 1. อุปกรณ์ในการบันทึกข้อมูล 2. อุปกรณ์ในการควบคุมงานและ 3 นะคะ อุปกรณ์ในการปฏิบัติงานสนาม อุปกรณ์ในการบันทึกข้อมูลมีอะไรบ้าง ก็มีแบบสอบถาม แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลโดยการสังเกต แบบฟอร์มบันทึกข้อมูลโดยการทดลองหรือแบบสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ ต่อมาอุปกรณ์ในการควบคุมงานมีอะไรบ้าง แบบฟอร์มการควบคุมงาน แบบฟอร์มด้านการเงิน แล้วก็รายงานการปฏิบัติงานนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นอุปกรณ์ปฏิบัติงานภาคสนามนะคะ ก็จะมีจดหมายแนะนำตัวผู้ที่ลงไปเก็บข้อมูล บัตรประจำตัวผู้ที่ลงไปเก็บข้อมูล บัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่แสดงให้เขาเห็นว่ามาจากหน่วยงานไหนเป็นใครนะคะ คู่มือการปฏิบัติงาน แผนที่ แสดงแหล่งที่จะเก็บข้อมูล ก็คือแผนที่แสดงแหล่งที่จะไปเก็บข้อมูลก็คือ เวลาเราจะดำเนินการเราจะไปเก็บข้อมูลเราต้องรู้ว่าเส้นทางไปทางไหนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ผิดเป้าหมายไม่ผิดกลุ่มนะคะ ต่อมาเป็นเครื่องเขียนแล้วก็บัตรช่วยตอบคำถาม ในกรณีที่ เราถามคำถามเนี่ย เราถามคำถามไป แล้วผู้ที่เราไปเก็บข้อมูลเขา นึกไม่ออกว่าจะต้องตอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบตัวช่วยตอบก็คือเป็นไกด์เราอาจจะถามชี้นำเขาไปอย่างเงี้ยเป็นไกด์ว่าอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะแล้วก็จดหมายขอบคุณหลังจากที่เราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราก็ควรจะเขียนจดหมายขอบคุณอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ให้ข้อมูลเราด้วยนะคะ สำหรับทั้งหมดที่พูดมานะคะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ เครื่องมือการเก็บข้อมูลนะคะเครื่องมือการเก็บข้อมูลทางการตลาดนะคะ